สถานการณ์ไทยกับเขมรมันไม่ได้ปกติไปแล้วนะครับเราไม่ได้รบกันแค่สองประเทศนะ แล้วเราก็ไม่ได้รบกันกับทรราชต่อทรราชนะครับ ตอนนี้ฝรั่งเศสก็เข้ามาแล้วนะครับเชฟรอนเข้ามาแล้ว อเมริกาเข้ามาแล้ว และจีนก็เข้ามาด้วยนะครับ อินโดจีนวันนี้เละแน่นอนเพราะว่าสถานการณ์วันนี้ มันไปอยู่ตั้งโต๊ะกันที่เขมร ผมจะบอกเพื่อนๆให้ฟัง ให้เงี่ยหูฟังดีๆ เพราะว่าอเมริกาจะใช้สูตรเดิม เหมือนที่ใช้กับยูเครน จำได้ไหมครับตอนที่ทรัมป์นะฮะเรียกเซเลนสกี้ไปด่า เพราะว่าเซเลนสกี้อยากได้อาวุธเพิ่ม แต่ทรัมป์ไม่ให้แล้วทรัมป์บอกว่า คุณต้องจ่ายเรามาก่อนที่ติดค้างค่าอาวุธเราทั้งหลายแหละ กี่แสนล้านเหรียญนะ และถ้าไม่มีก็ต้องจ่ายเป็นสินทรัพย์ที่เป็นพลังงานหรือเป็นแร่หายาก เซเลนสกี้ โดนเรียกมาตบกลางเวทีเลย นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ตอนเนี้ยวันเนี้ยมันมาที่ไทย นะครับมันกำลังจะเกิดขึ้น ในแนวรบระหว่างกัมพูชาและไทย ซึ่งอเมริกาวันนี้ กำลังใช้วิธีเดียวกันกับ ยูเครนแต่มาใช้กับเขมร ผมก็เดาเอานะฮะว่ามันจะใช้วิธีเดียวกันแบบที่มันเคยใช้กับยูเครนเลย ให้อาวุธ ให้คน ให้ศักยภาพเพื่อมาต่อกรกับ ไทย เสร็จแล้ว มันเห็นแล้วว่าเขมร ไม่มีเงินจ่ายค่าอาวุธมันมันก็จะใช้วิธีการยึดครับ ยึดโดยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดจากการต่อรองของฮุนเซน ฮุนเซนวันนี้จนตรอกเต็มทีถึงต้องเรียกอเมริกาเข้ามา แต่รู้หรือเปล่าครับว่า เขมรนั้นเคย คุยอะไรกับจีนไว้ สมบัติพัสถานต่างๆที่จีนมาลงทุนให้กับเขมรเนี่ย สินทรัพย์ตรงนั้นยังเป็นของจีนนะครับ เพราะหนี้สินยังใช้กันไม่หมดนะฮะ อเมริกาจะเข้ามาได้ยังไงฉะนั้นเรา ถึงไม่แปลกใจที่เขมรวันนี้มีทั้งอเมริกาและจีนนะครับ เชฟรอนด้วยฝรั่งเศสด้วยเผลอๆจะมีอังกฤษด้วย เพราะว่า ผลประโยชน์มันไปรวมกองอยู่ตรงนั้น ผมถึงบอกไงว่าไปเจรจาผิดที่หรือเปล่าแหล่งพลังงานสำคัญอันมหาศาลนั้นมันอยู่ในไทยนะครับไม่ได้อยู่ที่เขมร และผู้นำเราตอนนี้กับผู้นำมันตอนนี้ มันไม่มีสิทธิ์ที่จะมาต่อรองอะไร เพราะว่าวันนี้คนไทยตื่นรู้แล้ว และรู้แล้วว่าผู้นำของเรามันจะฮุบเอาพลังงานของเราไปขายและแบ่งกันเองฮุบกันเองนะครับ มีการจ่ายใต้โต๊ะกันเรียบร้อยแล้วด้วย ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ดูดูกันให้ดีนะครับ ผมก็เชื่อในคำทำนายของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ เพราะท่านก็บอกไว้แล้วว่าเราไม่ได้เสียเอกราชแน่นอนนะครับ และจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น เพราะคนไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดจริงๆ เพื่อนๆคอยฟัง และเงี่ยหูฟังดีๆนะครับ ว่ามันกำลังจะเผชิญหน้ากับอะไรต่อไป